Extract File ในวันนี้ ผมเกิดอยากทำข้อมูลของหุ่นตระกูลโทเน่ขึ้นมานะครับ คิดว่าถ้าทำทีละตัวมันอาจจะน้อยเกินไป แล้วก็จะเป็นข้อมูลซ้ำๆ ผมเลยรวบรวมหุ่นทั้งหมดในตระกูลโทเน่มาไว้ในคลิปเดียวกันเลย งั้นวันนี้ผมก็จะขอพาทุกคนมารับชมกับกันดั้มผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้ดำเนินแผนการที่แท้จริงของ Celestial Being เทวทูตบัลลังก์สวรรค์ กันดั้มโทเน่ เรื่องราวทั้งหมดในหุ่นนอกสายการผลิตของอีโอเรียเชมเบิร์กนั้น มันเริ่มขึ้นจากตระกูลตระกูลหนึ่งที่เป็นผู้สังเกตการณ์ของ Celestial Being นั่นก็คือตระกูลคอนเนอร์ ผู้ที่มีความทะเยอทะยานสูง โดยผมจะต้องขอพาทุกคนย้อนกลับไปราวๆปี สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ชายสองคนซึ่งน่าจะเป็นบรรพบุรุษของตระกูลคอนเนอร์ ได้ค้นพบฮาโลสีม่วงที่มีข้อมูลบางส่วนของการพัฒนา จี เอ็น Drive ไปอยู่ จากการที่พวกเขาแอบเข้าไปทำการสำรวจยานยูโรปาที่พังเสียหายในโครงการสำรวจดาวพฤหัส ซึ่งจริงๆแล้วมันคือโครงการของทีมพัฒนา จี เอ็น Drive ที่ Celestial Being ในช่วงเวลานั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ในส่วนนี้ผมได้ทำคลิปข้อมูลของ จี เอ็น Drive เอาไว้แล้ว ใครอยากรู้เพิ่มเติมสามารถกดดูกันได้เลยนะครับ และเพราะว่าฮาโลตัวนั้นจึงทำให้ความทะเยอทะยานของตระกูลคอนเนอร์ที่อยากจะเป็นมากกว่าผู้สังเกตการณ์ของ Celestial Being นั้นได้เริ่มแผนการนั้นชั่วร้ายของตนขึ้นมา พวกเขาจึงได้ทำการฝึกอบรมคนในตระกูล โดยส่งต่อรูปแบบความคิดนี้จากรุ่นสู่รุ่น และเริ่มการพัฒนา จี เอ็น Drive นอกคอกนี้ขึ้น ในชื่อที่เรารู้จักกันอย่าง จี เอ็น Drive เทียมขึ้นมาครับ กระทั่งในช่วงปี สองพันสามร้อย อาเรฮันโด คอนเนอร์ ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันที่เขาได้ทำการหว่านล้อมลากูน่าฮาวีอีกหนึ่งผู้สังเกตการณ์ของ Celestial Being ให้มาร่วมดำเนินแผนการกับเขา อาเรฮันโดได้สั่งการลูกน้องคนสนิทที่เขาเชื่อใจมากที่สุดอย่างรีวองอัลมาร์กส์ให้สร้างกันดั้มและนักบินที่มีความสามารถสูงขึ้นเพื่อไว้เป็น Meister ของตัวเอง ที่จะเข้ามาแทน Meister ที่เวด้าเป็นผู้เลือกเอาไว้ กันดั้มสามเครื่องพร้อมกับมนุษย์ดัดแปลงพันธุกรรมจึงถูกสร้างขึ้นมาโดย ดี เอ็น เอ ของตัวรีวองเอง เพราะว่าพวกเขาต้องการให้นักบินของตนสามารถเชื่อมต่อกับเวด้าได้ เนื่องจากที่รีวองสามารถเชื่อมต่อเลเวลเซเว่นได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี ดี เอ็น เอ ด้านรูปร่างหน้าตาจากบุคคลอื่นๆ ถูกนำมาตัดแต่งให้กับนักบินเหล่านี้ด้วย หนึ่งในนั้นก็คือ ดี เอ็น เอ ของมีนาคามายนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์มาใส่ให้กับหนึ่งในนั้นด้วย จนเกิดเป็น Team Trinity กันดั้มทั้งสามเครื่องและพี่น้องทั้งสามคน ที่ก็น่าจะเรียกประมาณว่าเป็นอินโนเวทเทียมน่าจะได้มั้งครับ เพื่อเป็นขุมกำลังหลักให้กับตระกูลคอนเนอร์ GNW Series หรือในชื่อ Gundam Throne คือชื่อสายการพัฒนากันดั้มของตระกูลคอนเนอร์ หุ่นทั้ง สาม ตั้งแต่ Gundam Throne I Gundam Throne Zwei และ Gundam Throne Drei หุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการรวม จี เอ็น Drive เทียมเข้ากับโครงสร้างและข้อมูลต่างๆ ของ จี เอ็น ศูนย์ ศูนย์ O Gundam จนแตกแขนงจากกันดั้มสายหลักของ Celestial Being ออกไปอีกสายหนึ่งที่รูปร่างก็จะมีความแตกต่างออกไป ถึงจะคงใบหน้าแบบกันดั้มเอาไว้บ้าง แต่ว่าดีไซน์ส่วนใหญ่ก็จะถูกดัดแปลงขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยรวมแล้วทั้ง สาม เครื่องนี้จะมีลักษณะคล้ายกันเลย แตกต่างกันแค่ที่ด้านสีของตัวเครื่อง อาวุธและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเอาไว้เท่านั้นครับ และกันดั้มโทรเน่ทั้ง สาม ยังถูกออกแบบให้ผนวกรวม จี เอ็น ไดเทียมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของลำตัวไปเลย จากการที่ต้องการลดน้ำหนัก และต้องการให้เป็นแกนหลักของส่วนอื่นๆ กับที่ถึงจะสามารถสร้างเตาพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาได้แล้วก็ตาม แต่ว่าตัว จี เอ็น ไดเทียมนั้นไม่ได้เหมือนกับไดรฟ์ของแท้ซะทีเดียวนะครับ เนื่องจากมันไม่สามารถสร้างอนุภาคได้ด้วยตัวเอง จำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าภายนอกในการผลิตอนุภาค จี เอ็น ซึ่งตัวอนุภาค จี เอ็น ที่ผลิตขึ้นมาจากเตาเทียมนี้ก็จะมีแสงที่เป็นสีแดง ซึ่งก็จะคนละสีกับของแท้ด้วยนะครับ แต่ในเตาเทียมของโทรเน่ทั้ง สาม จะมีสิ่งที่เรียกว่าตัว starter ติดตั้งมาให้ในตัวเลย กล่าวคือมันเป็นเหมือนแบตเสริมในการจ่ายพลังงานให้สร้างอนุภาคตั้งต้นได้นิดหน่อย ต่างจาก จี เอ็น ไดเทียมในรุ่นหลังๆ ที่จะถูกถอดส่วนนี้ออกไป เพื่อให้ง่ายต่อการ mass product มากยิ่งขึ้น และเพราะว่าในเวลาต่อมาทั้งยานรบและก็ฐานทัพต่างๆ จะมีแหล่งเติมพลังงานที่เยอะมากขึ้นกว่าในช่วงนี้แล้วนะครับ กับอนุภาค จี เอ็น สีแดงที่ถูกผลิตออกมาจาก จี เอ็น ไดเทียมนี้ โดยปกติก็จะไม่มีอันตรายใดๆนะครับ แต่ด้วยเพราะกลไกบางอย่าง ในตอนที่ทำการบีบอัดให้กลายเป็นลำแสงอนุภาคแล้ว มันจะทำให้เกิดผลกระทบต่อมนุษย์ที่โดนลำแสงนั้นเข้าไปได้ครับ ทีนี้เราวนกลับมาที่ตัวโทรเน่กันดีกว่านะครับ โดยผมจะขอลงไปเจาะลึกกันทีละตัวเลย เริ่มกันจาก GNW ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Gundam Throne I เป็น mobile suit จู่โจมระยะไกล ดีไซน์มาสำหรับผู้บังคับบัญชา จึงได้นักบินเป็น Johann Trinity พี่ชายคนโตสุดของกลุ่ม Trinity ผู้ที่เงียบขรึมสามารถวางแผนรับมือสถานการณ์ต่างๆได้ จึงทำให้โทรเน่ไอมีลักษณะของเสาอากาศที่ส่วนหัวใหญ่กว่าเครื่องอื่นสำหรับเพิ่มความสามารถในการสื่อสารเพื่อบัญชาการได้ดียิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับอาวุธทำลายล้างสูง ระยะไกล ที่เหมือนจะประสานความสามารถของกันดั้มดินาเมสและกันดั้มเวอร์ชิลเข้าไว้ด้วยกันยังไงอย่างนั้น แต่มันก็ไม่ได้ถูกพัฒนามาจากสองเครื่องนั้นนะครับ และสีของตัวเครื่องจะออกไปทางโทนแดงเข้มผสมน้ำตาล ต่อมา GNW ศูนย์ ศูนย์ สอง Gundam Throne Zwei ที่ถูกพัฒนาให้เน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะกลาง และได้น้องชายคนรองอย่าง Michael Trinity มาเป็นนักบิน ทำหน้าที่เป็นแนวหน้าของทีม และมีอาวุธพิเศษประจำตัวที่เรียกว่า จี เอ็น Buster Sword ดาบขนาดใหญ่ที่ใช้ในการฟันทำลายเป้าหมาย กับยังมาพร้อมกับอาวุธควบคุมระยะไกลรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า จี เอ็น Fang ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นอาวุธที่ร้ายกาจมาก ติดตั้งเอาไว้ด้วย และเพราะมีการติดตั้งดาบขนาดใหญ่เอาไว้ จึงมีความคล้ายคลึงกับกันดั้มเอ็กเซีย และหุ่นตัวนี้จะมีสีเป็นในโทนสีส้มทั้งเครื่องเลยนะครับ ตัวสุดท้ายใน สาม ตัวนี้ก็คือ GNW ศูนย์ ศูนย์ สาม Gundam Throne Drei เป็นหุ่นสาย support ที่บังคับโดย Nena Trinity ซึ่งในด้านอาวุธแล้ว มันก็ไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับหุ่นอีกสองเครื่องที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักๆคือการสนับสนุนด้วยระบบพิเศษบนตัวเครื่อง เช่น จี เอ็น Stealth Field สำหรับการรบกวนเรดาร์และการสื่อสาร กับที่ส่วนหัวของ Drei จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าหุ่นอีกสองเครื่อง เพราะว่าเป็นที่ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และประมวลผลขั้นสูงสุด เพื่อช่วยในการแปลงข้อมูลและส่งข้อมูลให้กับทีม ทำให้ตัวเครื่องของเธอจะมี halo สีม่วงมาคอยช่วยเหลือด้านข้อมูลอยู่ด้วย โดยสิ่งที่ว่ามาจึงทำให้ Drei ถูกลดอาวุธและอุปกรณ์ลง เพื่อรักษาปริมาณอนุภาคให้เพียงพอต่อการใช้งานระบบเหล่านี้ และยังมีแพ็คหลังที่ช่วยในการควบคุมอนุภาค จี เอ็น ที่สามารถควบคุมได้ดี และมีระยะที่ไกลกว่าเครื่องอื่นๆครับ กับตัวเครื่องก็จะมีสีในโทนสีแดงทั้งตัวเลย ตรงนี้ผมจะขอแถมนิดหน่อยนะครับ เดิมทีแล้วทางตระกูลคอนเนอร์มีแผนที่จะใช้ unit เสริมกำลังการบิน ที่เรียกว่า Turbulence Flight Unit ให้กับกันดั้มโทเรเน่ทั้งสามเครื่องใช้งาน โดยที่มันจะเป็น unit ที่มีเตาเทียมติดตั้งไว้ภายในตัวเองด้วย โดยออกแบบมาให้เป็น High Mobility Unit เช่นเดียวกับ Avalanche Exia แล้วก็จะดัดแปลงให้เหมาะสมและเป็น unit เฉพาะของแต่ละเครื่องไปเลย จุดเด่นก็คือเนื่องจากมันมีเตาพลังงานเพิ่ม จึงทำให้เมื่อประกอบร่างแล้ว ตัวหุ่นจะมีอนุภาคให้ใช้งานมากขึ้น และปฏิบัติการได้นานยิ่งขึ้นด้วย สามารถแยกใช้งานเป็นยานสนับสนุนไร้คนขับได้เช่นกัน แต่ทว่ามีเพียงแค่ Turbulence Unit สำหรับ Throne I เท่านั้นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาและได้ทำการทดลองใช้งานไปแล้ว ในชื่อว่า GNW ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอช เอส ที ศูนย์ หนึ่ง Gundam Throne I Turbulence แต่ทว่าในช่วงการทดสอบก็ได้ทำให้รู้ว่ามันทรงพลังมากจนเกินไป และอเดรฮันโดกลัวว่าจะส่งผลต่อแผนการ หรืออาจจะมีคนที่นำไปใช้และส่งผลเสียต่อเขา อีกทั้งยังมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงนั้น เลยทำให้ Team Trinity ไม่ได้นำออกมาใช้งานจริงนั่นเองครับ เรามาดูเรื่องอาวุธของกันดั้มโทเรเน่ทั้งหมดกันบ้างดีกว่านะครับ โดยที่ผมจะขอไล่ไปตั้งแต่อาวุธที่ใช้งานในหุ่นทุกเครื่องไปจนถึงอาวุธเฉพาะเครื่องนั้นๆมาให้เลยนะครับ งั้นก็ขอเริ่มจาก จี เอ็น Beam Saber อาวุธระยะประชิดที่ติดตั้งไว้ที่หุ่นทุกเครื่อง มันจะสร้างใบมีดจากอนุภาค จี เอ็น ที่บีบอัดด้วยแรงดันสูง และปล่อยออกมาจากด้ามจับ โดยจะเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับกันดั้มบนยานปโตเรไมออส โดยส่งพลังงานผ่านส่วนฝ่ามือของตัวหุ่น และจะมีการติดตั้งไว้ที่ส่วนไหล่ทั้งสองข้างของหุ่นทุกเครื่อง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จี เอ็น Beam Saber ของ Gundam Throne ดูเหมือนจะมี output ที่สูงกว่าทางฝั่ง Celestial Being นะครับ จี เอ็น Handgun เป็นปืนลำแสงขนาดเล็กที่ถูกใช้งานบน Gundam Throne Zwei และ Gundam Throne Drei โดยที่บน Zwei นั้นจะติดตั้งไว้ที่แขนซ้ายและ Drei ติดตั้งไว้ที่แขนขวา จะมีพลังในการยิงที่น้อยกว่า Beam Rifle แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายได้ กับอีกที่ปืนนี้บน Drei จะมีพลังที่ด้อยลงไปอีก เนื่องจากต้องจัดสรรพลังงานไว้ใช้กับระบบต่างๆ แต่ก็ถูกทดแทนมาด้วยมันสามารถประกอบ จี เอ็น Handgun เข้ากับแผกหลังของ Throne I เพื่อเพิ่มพลังในการยิงของ จี เอ็น Launcher ได้ครับ จี เอ็น Shield โล่ป้องกันที่สร้างจาก E-Carbon ติดตั้งไว้ที่ไหล่ด้านซ้ายของ Throne I และ Throne Drei ตัวโล่สามารถเคลือบทับด้วยอนุภาค จี เอ็น เพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันได้อีก กับที่บน Drei นั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปเล็กน้อย และสามารถเปิดปิดแผ่นเกราะได้เพื่อปล่อยอนุภาค จี เอ็น ในการสร้างสนามพลังของระบบ Stealth Field บนตัวหุ่นครับ จี เอ็น Shield Pod แผงโล่ขนาดเล็กที่ติดตั้งอยู่บนไหล่ด้านขวาของ Drei ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นทั้งโล่ป้องกันและพื้นที่จัดเก็บอาวุธ ซึ่งจะมีช่องจัดเก็บทั้งหมด เจ็ด ช่อง ใช้สำหรับบรรจุ missile จี เอ็น Beam Saber สำรอง หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ตามความจำเป็นของภารกิจนั้นๆครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เก็บไว้ภายในนี้ สามารถใช้งานร่วมกันได้จากกันดั้มโทเน่ทั้ง สาม ครับ จี เอ็น Beam Rifle อาวุธโจมตีหลักที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับกันดั้มโทเน่ไอ มีพลังโจมตีในระดับกลาง สามารถยิงได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะกับการต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะกลาง กับศัตรูจำนวนมากได้อย่างดี นอกจากนี้ จี เอ็น Beam Rifle ยังสามารถใช้งานโดยการประกอบเข้ากับ จี เอ็น Mega Launcher เพื่อเพิ่มสมดุลในการใช้งาน โดยจะประกอบโดยชิ้นส่วนเสริมที่ด้านบนของตัวปืน เชื่อมต่อกับด้านล่างของลำกล้อง launcher ครับ กับไรเฟิลกระบอกนี้ยังมีการติดตั้ง Smoke Screen ที่ติดตั้งไว้ใต้ปากกระบอกปืนของไรเฟิลซึ่งสามารถยิงกระสุนบรรจุควันออกไปได้ เพื่อบดบังทัศนวิสัยของศัตรู ซึ่งถูกออกแบบมาให้ใช้ในสถานการณ์ที่ไอมีอนุภาค จี เอ็น เหลืออยู่น้อย โดยใช้ในการหลบหนีจากการตามล่าของ Jinx จากทางฝั่ง เอช อาร์ แอล ครับ จี เอ็น Long Rifle ปืนโจมตีระยะไกลที่เป็นอาวุธมาจาก Mobile Armor เหลียง ซึ่งเป็น unit เสริมที่นำมาประกอบเข้ากับ Drei โดยจะสามารถถอดออกได้ และนำมาติดตั้งเข้ากับ จี เอ็น Handgun เพื่อเพิ่มกำลังการยิงให้กับตัว Drei ครับ จี เอ็น Launcher ปืนลำแสงอนุภาคขนาดใหญ่สำหรับการโจมตีระยะไกล ที่สามารถพับลำกล้องได้ ถูกติดตั้งไว้ให้กับ Throne I ที่ด้านขวาของแพ็กหลัง สามารถยิงได้ตั้งแต่อยู่ในสภาพพับเอาไว้ โดยในโหมดที่พับลำกล้องไว้นี้ จะมี fire rate ที่สูงมากขึ้น แต่จะมีความแม่นยำที่ต่ำ ซึ่งถ้ากางลำกล้องออกกลายเป็นโหมดลำกล้องยาว จะทำให้มีความแม่นยำที่มากขึ้น และยิงได้ไกลมากยิ่งขึ้นอีกด้วย กับ จี เอ็น Launcher นี้จะสามารถเพิ่มกำลังในการยิงให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้นได้ เมื่อ ไอ เชื่อมต่อและรับอนุภาค จี เอ็น จากกันดั้มโทเน่เครื่องอื่น อย่างสวายและ Drei ครับ และจะทำให้ปืนกระบอกนี้เข้าสู่โหมด จี เอ็น Mega Launcher หรือว่า จี เอ็น High Mega Launcher ทั้งสองโหมดนี้มีพลังในการทำลายล้างที่สูงมากๆ โดยเฉพาะ จี เอ็น High Mega Launcher รูปแบบการโจมตีจะยิ่งไกลและก็รุนแรงมากที่สุดในกันดั้มโทเน่ทั้งหมด นอกจากนี้ยังสามารถยิงลำแสงได้ต่อเนื่องในระยะเวลาที่นานมากกว่า เหมาะกับการใช้ทำลายฐานศัตรู ซึ่งจะใช้งานได้โดยการเชื่อมต่อพอร์ตที่ซ่อนไว้ที่ด้านหลังของ Eye ที่มีอยู่ทั้งหมด สอง จุดนะครับสำหรับ Zwei และก็ Drei ถ้าเชื่อมต่อเพียงหนึ่งพอร์ตก็จะเป็นแค่ จี เอ็น Mega Launcher แต่ถ้าเชื่อมต่อ สอง พอร์ต ก็จะกลายเป็น จี เอ็น High Mega Launcher ที่สามารถเชื่อมต่อกับ จี เอ็น Handgun ของ Throne Drei เพื่อทำการถ่ายโอนอนุภาค จี เอ็น เข้าไปใช้ในการยิงโหมดพิเศษเหล่านี้ และการยิงในโหมดเชื่อมต่อทั้งสองนี้ ส่วนท้ายของปืนจะถูกเปิดออก เผยให้เห็นด้ามจับเพื่อให้กันดั้มโทรเน่อีกเครื่อง ช่วยในการจับรักษาความมั่นคงในการยิงครับ จี เอ็น Buster Sword ดาบ E คาร์บอนขนาดใหญ่ของกันดั้มโทรเน่สวายติดตั้งไว้ที่ไหล่ด้านขวา ภายในตัวดาบจะบรรจุอนุภาค จี เอ็น ความหนาแน่นสูงเอาไว้ และจะปลดปล่อยออกมาเมื่อทำการฟันใส่เป้าหมาย ส่งผลให้ดาบ physical นี้จะมีคุณสมบัติราวกับ beam saber และเมื่อรวมกับความสามารถในการควบคุมน้ำหนักของอนุภาค จี เอ็น จะเพิ่มน้ำหนักให้กับแรงปะทะระหว่างการฟันได้อย่างมหาศาลเลยครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ดาบขนาดใหญ่เป็นโล่ป้องกันได้อีกด้วย จี เอ็น Fang อาวุธควบคุมระยะไกลที่สามารถสั่งการโจมตีเป้าหมายจำนวนมากได้พร้อมๆกันได้อย่างรวดเร็วและจากทั่วทุกทิศทางทำให้ศัตรูแทบจะไม่สามารถป้องกันมันได้ทั้งหมด โดยที่ตัว จี เอ็น Fang จะถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ระยะกลางเป็นหลัก มีทั้งหมด แปด ยูนิต และแต่ละยูนิตจะมีทั้งปืนลำแสงขนาดเล็ก และตัวปล่อยใบมีดลำแสงติดตั้งมาด้วย กับตัวแฟงเหล่านี้ยังมีความสามารถในการเจาะทะลวง mobile suit รวมไปถึงกระทั่งเจาะทะลวง จี เอ็น Field ของกันดั้มได้เลย และเมื่อยังไม่ได้ใช้งานจะถูกเก็บและชาร์จพลังงานเอาไว้ที่คอนเทนเนอร์ส่วนเอวทั้งสองข้างของกันดั้มโทเน่สวายซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้งานเพียง หก ยูนิต และจะปล่อยครบ แปด ยูนิต เมื่ออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งตัวแฟงยังสามารถกางสิ่งที่คล้ายกับปีกออกมาจากด้านข้างได้ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวมันเองครับ และก็อาวุธที่มากับร่าง Turbulence Unit นะครับ จี เอ็น Blaster อาวุธหลักในร่างนี้ใช้ได้ทั้งร่าง Mobile Suit แล้วก็ Flight Form มีพลังที่รุนแรงทัดเทียมกับ จี เอ็น Launcher ได้เลย จี เอ็น Missile Container ช่องเก็บ missile ที่ติดตั้งเข้ามาไว้ที่ส่วนด้านหลังของตัว backpack จี เอ็น Fang Container อาวุธรูปแบบแฟงที่ถูกติดตั้งมาให้ที่ด้านข้างของขาทั้งสองข้างครับ ทีนี้ก็มาดูที่ระบบของหุ่นตระกูลนี้กันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยจาก จี เอ็น Drive เทียม Starter เป็นยูนิตเสริมที่ถูกติดตั้งไว้บนตัว Drive เทียม เป็นกลไกสตาร์ทการทำงาน ทำหน้าที่เป็นตัวเริ่มการทำงานของ จี เอ็น Drive เทียมด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งกลไกภายนอก ซึ่งมีเฉพาะในตระกูลโทเน่เท่านั้น ที่ต่อมาใน Jinx จะอาศัยกลไกภายนอกตามยานรบหรือว่าฐานทัพแทน Bit Control System ระบบควบคุมอาวุธโจมตีระยะไกลประเภทบิต ถูกติดตั้งไว้บนโทเน่สวายใช้ในการควบคุมแฟงครับ และต่อจากนี้จะเป็นระบบที่ติดตั้งบนตัวโทเน่ Drive นะครับ Dock for Halo ระบบ Terminal เอ ไอ ขนาดเล็กที่ช่วยในการทำงานต่างๆ ร่วมกับนักบิน โดยที่เนน่าใน Drive จะถูกติดตั้งไว้ที่แท่นกลางห้องนักบิน เป็นฮาโลสีม่วง ช่วยในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลจากเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ของ Drive ครับ จี เอ็น Stealth Field หรือว่า Stealth Field คือระบบที่จะทำการเปิดเกราะและแผกหลังของ Drive ออก เพื่อกระจายอนุภาค จี เอ็น จำนวนมหาศาลไปทั่วทั้งพื้นที่ เกิดเป็นการรบกวนสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้เรดาร์และการสื่อสารไม่สามารถใช้งานได้ในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งก็กว้างและก็ไกลกว่ากันดั้มเครื่องอื่นๆนะครับ ทำให้กันดั้มทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่สามารถหลบลอดออกจากการตรวจสอบของเรดาร์ได้ กับเนื่องมาจากที่ Stealth Field ต้องใช้อนุภาค จี เอ็น จำนวนมหาศาล Drive จึงต้องลดอุปกรณ์ที่ติดตั้งบนตัวหุ่นลงไป เพื่อจำกัดพลังงานไว้ใช้กับระบบนี้ นอกจากนี้การปล่อยอนุภาค จี เอ็น ยังสามารถใช้ในรูปแบบ จี เอ็น Particle Generator หรือว่า จี เอ็น Particle Release Unit เพื่อใช้ในการป้องกันการโจมตีระยะไกลจากทางด้านหลังได้ด้วยครับ GNW ศูนย์ ศูนย์ สาม เอส เอช เหลียง Mobile Armor ขนาดเล็ก ลักษณะคล้ายยานขนส่ง ถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุก Drive ไว้ภายในได้ ซึ่งตัวมันก็จะมี จี เอ็น Drive เทียมติดตั้งเอาไว้ และสามารถควบคุมโดยตรงได้ผ่าน Drive เพื่อใช้ในการพรางตัว ลาดตระเวน และก็เก็บข้อมูลต่างๆ สำหรับเป็นยานด้านข่าวกรองครับ มาดูที่เรื่องราวการเดินทางของพี่น้อง Trinity และก็โทรเน่กันหน่อยนะครับ Team Trinity ปรากฏตัวครั้งแรกในปี เอ ดี ที่ สองพันสามร้อยแปด โดยการเข้าแทรกแซงด้วยกำลังที่รุนแรงกว่า Meister ทีมแรก แต่ก็ทำอย่างนั้นได้เพียงไม่นานครับ พวกเขาได้เริ่มเข้าปะทะกับ Celestial Being ในเวลาต่อมา และยังโดนสหประชาชาติโจมตี จนต้องหนีหัวซุกหัวซุน มีไอเอล Trinity น้องคนกลางถูกอาริยาซาซี ล่อลวงและสังหาร ชิงเอาโทรเน่สวายไป Johann Trinity พี่คนโตก็ถูกเกรแฮมในแฟลกเข้าตัดแขนขวาและชิงอุปกรณ์ไปบางส่วน และหลังจากนั้นก็วนมาที่โดนสวายที่ซาซีเป็นคนยึดไปเข้าสังหาร มีเพียงแค่เนน่าในดรายที่สามารถรอดไปอยู่กับฝั่งหวังริวเหมยได้ แต่ก็อยู่ได้แค่ ห้า ปี ก็มาถูกลุยส์ฮาเลวีล้างแค้นที่ไปฆ่าพ่อแม่ของเธอเข้านะครับ ในละครเวทีภาครีบิวเป็นภาคแยกอีกหนึ่งเวอร์ชันที่มีโทรเน่เพิ่มมาอีกเครื่องถูกสร้างขึ้นโดยรีวอง โดยการนำอะไหล่จากโทรเน่สามเครื่องแรกมารวมเข้ากับชิ้นส่วนใหม่เฉพาะ จนเกิดเป็นกันดั้มโทรเน่เวีย และมอบให้แก่อาริอาซาซีใช้ในการสร้างความปั่นป่วนให้กับ Celestial Being ครับ แล้วก็มาดูที่สายการพัฒนาของหุ่นตระกูลโทรเน่กันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่พอสมควรเลย ทั้ง จี เอ็น เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้า ที โทรเน่วาเรนัส เป็นหุ่นรุ่น prototype โดยใช้โทรเน่เป็น base ก่อนจะพัฒนาเป็น Jinx ครับ จี เอ็น เอ็กซ์ หกศูนย์เจ็ด ที บี ดับเบิลยู Jinx ทู Cannon Jinx ที่พัฒนาต่อจากโทรเน่ I GNX ศูนย์หกเจ็ด ที เอ ซี Jinx ทู Sword เป็นเครื่องที่อิงลักษณะมาจากโทรเน่สวายโดยตรง และอีกหนึ่งเครื่องที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือ จี เอ็น เอช ดับเบิลยู สองพัน Arche Gundam หุ่นเครื่องสีแดงที่ได้รับการพัฒนาต่อมาจากโทรเน่สวายที่ถูกพัฒนาต่อให้เหมาะกับเป็นหุ่นเฉพาะตัวของอาริอาซาซีใช้ในช่วงซีซั่นสองครับ ซึ่งถ้ามีโอกาสผมก็คิดว่าจะทำคลิปตัวนี้ออกมาให้รับชมกันแน่นอนครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Gundam Throne นะครับ Throne มาจากคำว่า throne ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าบัลลังก์แต่การออกเสียงในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโทรเน่และ Throne ยังหมายถึงเทวทูตบัลลังก์ในศาสนาคริสต์อีกด้วยครับ I Zwei Drei และ Vier เป็นภาษาเยอรมันที่หมายถึงตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และก็สี่นะครับ เหลียงในภาษาจีนแมนดารินจะแปลได้ว่าสวยหรือว่าเลขสองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Gundam Throne นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ในคลิปนี้ผมเลือกที่จะลดเนื้อเรื่องลง และรวมหุ่น สามถึงสี่ ตัวมาไว้ในคลิปเดียวกันเลย และแทนที่ด้วยข้อมูลอาวุธ อุปกรณ์ และการพัฒนาต่างๆไว้อย่างเต็มที่เลย แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถมาเม้นพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมอ่านเสมอ ก่อนจะจากกันไป ยังไงผมก็ขอฝากทุกคน ช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ